มาสิ ชาลี ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังรอเล่นกับชาลีอยู่
ชาลี ชาลีมาแล้วฮะ โอ้ ฟอบฮะ ชาลีมาแล้ว
อืม มาแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ เธอคิดไว้แล้วว่าจะชวนเขาเล่นอะไรใช่ไหม
ฮะ นี่ไง แล้วก็นี่แล้วก็เล่นรถด้วยฮะ
อืม โอ้ สวัสดี
สวัสดีฟรอปนี่ชาลีไปนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีชาลี
<laughs>
มาเลยชาลี มาเล่นรถกันเถอะนะ
เราอุ้มชาลีลงจากรถเข็นก่อนดีไหมบิง
ได้ฮะ ดูสิชาลี เดี๋ยวพวกเราเล่นรถด้วยนะ
<laughs> เออ
แล้วก็มาเล่นตัวต่อรูปสัตว์
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะอ่านเรื่องฮอปปิตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาไง บู อืมนี่ไงล่ะชาลี อืม บึ้ง <laughs> ชาลี นั่นไม่ใช่รถสักหน่อย โถเอ้ย
โอ้ว้า <laughs> โอ้ลุกขึ้นสิชาลี อันนี้ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหม
<laughs> มาสิชาลี มาเล่นรถกันเถอะบุญ <laughs> โหชาลี
โอ้เธอว่าชาลีอยากจะเล่นอย่างอื่นหรือเปล่าอะบิง
เออ ฮะ ถ้างั้นชาลี มาเล่นตัวต่อรูปสัตว์กันเถอะ ชิ้นนี้ และก็ชิ้นนั้น ฉันต่อส่วนที่ยากให้แล้วนะ ทีนี้เธอก็เอารูปสัตว์ไปใส่ในช่องว่าง ดูสิ นี่รูปวัว มอ มอ ใส่ตรงนี้ เห็นไหม ตาเธอบ้างแล้วชาลี ชาลี
<laughs> ชาลีปรบมือด้วยบิง
เธอต้องเอาไปใส่ในช่องว่างสิ นี่ แกะ แบะ ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ
<laughs> โอ้ว้าวี
ชาล มันไม่ได้เล่นอย่างนั้นสักหน่อย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกบิง
อืม
เดี๋ยวฉันไปเก็บให้นะ
งั้นอ่านนิทานกันเถอะ
อืม อ่าฮะ หายไปไหนแล้ว อาเออเอออยู่นี่เอง
ฮอปปิตี้วูช
เออ
กับผักกาดขี้เหงาไง
เออ
ไม
อุ๊ยระระวังนะบิง
่ เธอกินไม่ได้หรอกชาลี แค่ฟังเฉยๆน่ะ เดี๋ยวฉันจะอ่านนิทานให้ฟังนะ ดูสิฮอปปี้ตี้วูชกำลังนอนอยู่ในเปล อย่านะชาลีฮอปปี้ตี้วูชกำลังนอนอยู่ในเปล แล้วเขากำลังจะหลับ แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ฮือฮือ ดูสิชาลีนี่คือฮอปพิตี้นี่คือผักกาดกำลังร้องไห้อยู่เพราะว่าเขาเหงามากๆเลย <gasps> อ้าชาลีเรายังอ่านฮอปพิตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาไม่จบ
เอออืมเอออ่าฮะ อ่าได้แล้ว <laughs> อันนี้
โธ่ มาเถอะชาลีทางนี้
โอ้ระวังนะบิง ชาลีหนักเกินไปที่เธอจะอุ้มได้น่ะอืม
อืม
ฉันว่าเขาก็ไม่ชอบด้วย
โธ่ อืมแต่ฟอบฮะชาลีไม่ยอมเล่นอะไรเลยผมลองชวนหมดทุกอย่างแล้วฮะ
อืม ใช่ ดีแล้ว
แต่เขาไม่เห็นอยากจะเล่นอะไรสักอย่างเลยนี่ฮะ
ชาลีเป็นแค่เด็กทารกนะบิง
แต่ว่าผมก็เลือกของเล่นชิ้นที่ดีที่สุดให้กับเขา
ฉันรู้ ฉันว่าเราคงหาสิ่งที่เขาอยากจะเล่นได้นะบิง ไหนดูสิ ฮึบ
คุณจะทำอะไรเหรอฮะฟอบ
กำลังสมมุติว่าฉันเป็นชาลีไง
ทำไมฮะ
<laughs> ก็จะได้รู้ว่าชาลีอยากจะเล่นอะไรไงล่ะ
ได้ฮะ ฉันก็เป็นเด็กทารกเหมือนกันชาชาชาลีชาลีชาลี <laughs>
เขาจะไปไหนน่ะ
ตามไปกันดีกว่าฮะ
ไปสิ
<laughs> ฉันเป็นทารก เราเป็นทารกฮะฟอบทารก
<laughs>
ชาลี <laughs> เธอจะไปไหนล่ะชาลี
โอ
เขาอยากจะเล่นกระถานี่ฮะ
้ ใช่แล้วบิง ฮึบ <laughs>
อ้าวนี่ไงชาลี
โอ้
<laughs> โอ้
โอ้โฮ
โอ้
<laughs>
<laughs> ดูสิชาลีเอานี่ไปตีด้วย
ใช่ <laughs>
<laughs> โอ้ <laughs> เขาชอบด้วยฮะ
เออใช่แล้ว
<laughs> เอ้าเอาเลยล่ะชาลี
<laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง แล้วก็เธอด้วยเหมือนกันนะชาลี
มาแล้วเข้าหาฟอบ <laughs> ชาลี
<laughs>
ฉันเตรียมของเล่นที่ดีที่สุดเอาไว้เพราะว่าวันนี้ชาลีจะมาเล่นกับฉันฉันเตรียมของเล่นตัวต่อและก็รถของฉันและนิทานเรื่องฮอปพิตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาเอาไว้แต่ชาลีก็ไม่เห็นอยากจะเล่นอะไรสักอย่างเลยแล้วฉันกับฟอบก็เลยลองทำตัวเป็นเด็กทารก <laughs> ชาลีชาลีชาลีและพวกเราก็ตามชาลีไปแล้วเราก็เจอของที่ชาลีเขาอยากจะเล่นกระทะเสียงดังไง แล้วรู้หรือเปล่า มันก็สนุกดีนะ
บิงเขาชอบเล่นกับชาลีมากๆเลย
มาสิชาลี
<laughs> สเก็ตบอร์ด ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังอยากจะไปเร็วๆ
เราฮะฟอบไปให้เร็วๆกันเถอะฮะ ไฟ
เร็วๆเหรอ ได้สิ
ฟิ
เออฮะ
สวัสดีฟรอป
อ้าวหวัดดีแพ็ดเจ็ต
แพนโด โอ้ ว้าวแพนโด นายมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ ฉันขอเล่นบ้างได้ไหม
เออ ก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะเล่นให้นายดูก่อนนะ ดูให้ดีล่ะ ฮะ
เฮ้ย
วู้ฮู้
สวัสดีบิง
สวัสดีครับคุณแพทเจ็ตฟอบแพนโดให้ผมลองเล่นด้วยฮะ
เย้
โอ้
ผมจะเล่นให้เร็วจีไปเลยฟรีวีว
<laughs> อาฮ่า
ี
เร็วจีไปเลย
ใช่ฮะ
อ่าถ้างั้นลองดูแพนโดเขาเล่นก่อนดีกว่านะ
ผมรู้วิธีเล่นอยู่แล้วแบบนี้ฟร
อ๋อเหรอ <laughs>
ี
ตอนแรกน่าจะลองเล่นช้าๆดูก่อนนะ สเก็ตบอร์ดเป็นอะไรที่อันตรายเหมือนกันนะบิง
อืม
โอ้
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 ฉันไปแล้วนะ
โอ้
วู้
โอ้
วู้ฮู้
โอ้ ตาฉันบ้าง
อืม
นายทำอย่างนี้นะ
อ๋อ
ว้าว
อ๋อ อุ๊ยไม่เป็นไรนะแพนโด
แพนโด
งั้นลองบอกวิธีเล่นบิงก่อนดีไหม
ใช่
ใช่ฉันจะลองดู
ได้ฮะ เออ นายขึ้นไป
ฮึบอือฮึ
จากนั้นนายก็ทำแบบนี้
อืม
ย่อ
อืม
ย่อ
อือฮึ
อืม
แล้วก็แบบนี้
กาง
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 แขน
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 จากนั้นไถ
ไถ
ฟรี
<laughs>
<laughs>
ทีนี้ตาฉันได้หรือยังแพนโด
ได้สิ นี่
ฮึบ
ต้องใส่อันนี้ด้วย
อืม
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 อ่านี่
อืม
อ่ะอ่ะนี่
เออ
อ่ะพร้อมไหม
อา
ฮะ
อ้าวอ่ะฮะ อ่ะอ่ะนี่
อะ
อ่ะนั่นแหละ
โอ้
<laughs> เธอพร้อมแล้วหรือยังบิง
ฮะ
อืม
โอ้
อืม
โอ้
อุ๊ยอุ๊ยระวังนะ
โอ้
<laughs> เอาเอาเอานะ
เออ
เอา
ฟ
อุ๊ย
เอานี่
อบ มันไม่ยอมให้ผมขึ้นไปหาฟอบ
โอ้แพนโดอาจจะช่วยได้
อ๋อ
ใช
นะ
่
นายวางขาแบบนี้นะบิง
<laughs>
ฮะก็ได้
อา
โอ้โห
อะอะอะนี่บิง
โอ้ มันโยกแยกจังเลย
ค่อยๆก่อนนะจ๊ะ
โอ้ อย่างนั้นแหละบิง
เอาล่ะไปเลย
เธอต้องไถไปสิบิง
ใช้ขาหลังช่วยสิ
ค่อยๆนะบิง
<laughs> ไถ
ไถ
โอ้
โอ้
นั่นแหละ
เห็นหรือเปล่าฮะฟอบผมขยับได้แล้ว
ใช่ เห็นแล้ว
ไปเร็วบิง ทีนี้ก็ไปเร็วๆได้แล้ว
<laughs>
ฮึบ
อือฮึ
ย่อ กางแขนไถ
โอ้
เออ
<chuckles>
เย
อา
เย้
้
เอาละ
<laughs>
ฮึบโอ้
นั่นแหละ
ย่อ กางแขน ไถ
อา
โอ้
วิ่
แพนโด
<laughs>
บิง
แพนโด
ฮึบ ถ้างั้นลองเล่นตรงนี้ไหม ตรงทางเรียบนี่
เอาสิ
ผมว่าลงทางนี้ดีกว่าฮะ
อืม ก็ได้
ไถ
<laughs>
โอ้ วิ่งไปแล้วดูสิฮะฟอบ
อะฮะ <chuckles> เย้
วิ
<chuckles>
ว
โอ้
เออเออเร็วเกินไปเร็วเกินไป
โอ้
โอ้โอ้
ฮะ
โอ้
บิง
บิง
บิ
นี่โอ้
ง
โอ้โฮบิง
โธ่
เป็นอะไรหรือเปล่าอะบิง
โอ้
มันเร็วเกินไปนะฮะ
โอ้
เออไม่เป็นไรนะบิง
โธ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
ผมไม่ชอบเลยล่ะฮะ
โธ่บิงเอ้ย
เข่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ฮะ
แล้วแขนล่ะ
ฮะเจ็บนิดหน่อยนะฮะ มันเร็วเกินไปนะฮะฟอบ
<chuckles> ใช่ มันเร็วไปจริงๆ
วีวอวีวอวี
อ้อ
โอ้ <laughs>
วอมีเหตุฉุกเฉิน วีวอวีวอวีวอ
เหตุฉุกเฉิน
<laughs>
แพนเดอร์
มาเร็วบิงเข้ามาในรถพยาบาลสิ
รถพยาบาลไม่ขับเร็วหรอกนะ
ฮะ
เร็วนิดหน่อยเอง
แพนโด
ก็ได้ฮะไม่เร็วนักก็ได้
เธอคิดว่าไงอะบิง
อืมก็ได้ฮะ
เอาละนะ
เอาล่ะไปกันเลย
ไปเลย
วีวอวี
นั่นแหละ ดีมากแพนโด
ฮ่า
วีวอวีวอวีวอ
<laughs> โอ้
วีวอ
<laughs>
วีวอวี
เกือบจะถึงแล้ว
<laughs>
เออ
<laughs> เก่งมาก <laughs>
นายอยากจะลองเล่นอีกไหมบิง
เอออืมไม่ เดี๋ยวฉันล้มอีกนะ
ตอนแรกๆใครๆก็ล้มกันได้ทั้งนั้นแหละบิง
ใช่แล้ว
เออฉันก็ล้มนะได้แผลไปทั่วตัวเลยฉันโดนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่
<laughs>
แพนเดอร์ อืม
อยากลองเล่นอีกทีไหมบิง เล่นตรงทางเรียบนี่มันไม่วิ่งเร็วไปหรอกนะ
อืม ก็ได้ฮะ
เฮิบ
เออเออเออ
ย่อ
กางแขน
เออ
ไถ
ไถ เฟียว
มิว
ดูสิฮะฟอบผมทำได้แล้ว
<laughs> <laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง วี ฮ่าฮ่า
โอ
<laughs>
้
นี่ถึงตาฉันแล้วนะ
<laughs>
ฉันได้ลองเล่นสเก็ตบอร์ดของแพนโดด้วยล่ะ และมันก็ทรงตัวยาก เพราะต้องยืนด้วยสองขา แค่นั้นเองล่ะ แล้วก็ ฮึบ ย่อ กางแขน ไถ แล้วมันก็วิ่งเร็วเกินไปจนฉันล้มเลยล่ะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย เล่นสเก็ตบอร์ดก็สนุกดี แต่ว่าต้องใช้ความพยายามมากๆเลย ฉันอาจจะล้มลงบ้าง แต่ฉันก็จะลุกขึ้นมาพยายามอีก
วิบิงเขาชอบเล่นสเก็ตบอร์ดมากๆเลย
ฟิ
ว
ว <laughs>
ิ